สวัสดีครับพบกับ LungBoy the gardener กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมา ออกปลูกนะครับ บอนสีนะครับเป็นลูกไม้นะครับที่เพาะเมล็ดไว้นะครับ นี่ก็เพาะไว้ประมาณก็4 เดือนกว่าแล้วครับ ไม่มีเวลาเอาออกวันนี้เราจะมาเอาออกกันนะครับ นี่นะครับหน้าตาของลูกไม้นะครับที่เราได้เพาะเมล็ดไว้ ต้นก็ใหญ่เต็มกระปุกเลยครับ อันนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะเอาหาฟอร์เซปนะครับ หรือปากคีบหรือพวกไม้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ค่อยๆงัด ค่อยๆงัดเขาขึ้นมานะครับ นี่ครับ นะครับ ตะกุยวัสดุเพาะนะครับพยายามแคะที่วัสดุเพาะนะครับให้เขาหลุดออกมานะครับให้หลุดออกมาทั้งก้อนเลยนะครับ นะครับเราค่อยๆเอาออกมานะครับเดี๋ยวใบเขาจะหัก พยายามทำเบาๆมือครับ นี่นะครับ ก็จะได้มาแล้วนะครับ สภาพ สมบูรณ์นะครับใบไม่ช้ำเท่าไหร่นะครับรากก็ออกมาดีครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เอามา ปลูกลงในกระถาง2 นิ้วนะครับ อันดับแรกเราก็ ใส่ นะครับดินปลูกนะครับลงไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ ครับใช้ไม้หรือฟอร์เซปนะครับ เขี่ยตรงกลางนะครับ ตรงกลางกระถางนะครับไม่เป็นหลุมนะครับ แล้วก็เอา ต้นบอนนะครับใส่ลงไปครับ นะครับ
ค่อยๆ กลบดินนะครับข้างๆเข้ามา พยายามวางต้นให้อยู่กึ่งกลางของกระถางนะครับ จากนั้นก็ เติมดินนะครับลงไปนิดหน่อย นะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ พอเสร็จจากนี้นะครับ เราก็จะมา แช่น้ำไว้ก่อนนะครับ วางไว้ในน้ำก่อน แล้วเดี๋ยวพอเราย้ายเสร็จหมดแล้วนะครับ เราก็ค่อยเอาใส่ถุงนะครับ นี่นะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ
นี่นะครับ หลังจากที่เรา ปลูกเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาแช่ในน้ำนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เอาไปใส่ในตู้อบก็ได้นะครับ แต่ในครั้งนี้นะครับ เราก็จะ ใส่ไว้ในกระมังแบบนี้เลยนะครับ แล้ว
เราก็จะหาถุงพลาสติกนะครับ มาใส่เลยครับ อันนี้พื้นที่ที่จะวางนะครับ ก็ขอให้มีแสงนะครับ พอสมควรนะครับ แสงอยู่ใต้สแลนนะครับสแลน 50% นะฮะ เพราะว่าจะช่วยเร่งให้สีนะครับขึ้นมาด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราวางไว้ที่ร่มมากเกินบอน ลูกบอนนะครับ ลูกไม้นะครับ ก็สีจะไม่ค่อยขึ้นนะครับ หรือขึ้นช้านะครับ หลังจากที่เรามัดปากถุงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใช้เชือกฟางนะครับ มัดที่ปากถุงซ้ำอีกทีนะครับ แล้วก็ นำไปมัดกับเสาหรือ อะไรก็ได้นะครับ เพื่อช่วยพยุงนะครับ ไม่ให้ถุงนะครับ มาทับ บอนนะครับ
แล้วนี้ก็เป็นลูกไม้นะครับ ที่ออกปลูกไปก่อนหน้านี้แล้วเริ่มมีสีขึ้นแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็เราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆครับ รอดูครับว่าต้นไหนโต หรือลวดลายสี ตรงตามที่เราอยากจะได้นะครับ เราก็เอาไปปลูกนะ หากเพื่อนๆ ถูกใจนะครับ สนใจก็ ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับ